เอาละสิครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับหลังสื่อต่างประเทศอย่าง ESPN ครับได้เขียนบทความเชิดชูประเทศไทยรวมไปถึงมาเลเซียครับหลังทำผลงานในรายการฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียถ้วยใหญ่นะครับชนิดเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวอาเซียนความสำเร็จในครั้งนี้ ESPN บอกว่าเหมือนเป็นการชูธงความก้าวหน้าของลูกหนังในย่านอาเซียนไปสู่ระดับเอเชียนะครับฝรั่งมีมุมมองอย่างไรเรามาติดตามกันนะครับพร้อมอัปเดตสถานการณ์ของบุรีรัมย์กับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงกับทีมจากเจลีกจะเจอทีมไหนมาดูกันครับแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ comeback กลับมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชุดใหญ่มีการวางแผนเตรียมทีมเตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยพร้อมบอกได้คำเดียวครับว่าเดือนมีนาคมนี้ใครเป็น F C ทีมชาติไทยบอกได้เลยตามกันตาแฉะอย่างแน่นอนและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย คลิปนี้สนับสนุนโดยเปื้อยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาทขายแล้วซื้อเลยไปสิไปสิ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมแรกจากประเทศไทยที่ทำได้หลังมีการปฏิรูปรูปแบบการแข่งขันแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับจาก เอ เอฟ ซี Champions League เดิมเนี่ยกลายมาเป็น เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเท่านั้นที่สร้างชื่อในครั้งนี้เนาะยังมีสโมสรจากมาเลเซียอย่างยะโฮดารุตาซิมนะครับที่ก็การันตีการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เช่นกันนะครับงานนี้นะครับสื่อต่างประเทศอย่าง ESPN นะครับที่มีผู้สื่อข่าวเกาะติดวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนอย่างกาเบลตันนะครับก็ มีการออกมาเปิดเผยนะครับบทความที่ทำให้เรานะครับคนไทยรวมไปถึงแฟนๆฟุตบอลอาเซียนเนี่ย ดูภูมิใจมากยิ่งขึ้นแหละนะครับว่าณปัจจุบันเนี้ยสโมสรจากอาเซียนเนี่ย ไม่สามารถจะเป็นสโมสรที่ถูกประมาทหรือปรามาสได้แล้วจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียโดยเฉพาะในฝั่งตะวันออกเขาขึ้นเฮดแบบนี้เลยครับ ทั้งบุรีรัมย์และก็ยะโฮเนี่ยได้ชูธง ความก้าวหน้าของฟุตบอลระดับสโมสรไปสู่การแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับประเด็นที่มีการเขียนรายงานออกมาก็คือผลการแข่งขันใน นัดที่แปดของ เอ ซี แอล Elite เนี่ยโอ้โหมันช่างเป็น ผลการแข่งขันที่เร้าใจเหลือเกินนะครับบุรีรัมย์คือทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อน หลังจากที่ขึ้นนำทางกวางจูสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่สถานการณ์อาจจะมีพลิกผันกับตาลปัตรแหละ ไทยไปเยือนนะครับเจ้าถิ่นอย่างกวางจูก็ตีเสมอได้สองประตูต่อสองซึ่งสกอร์ดังกล่าวมันก็เพียงพอที่จะการันตีการเข้ารอบของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยนะครับไม่ใช่แค่เพียงบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับสโมสรยาโฮดารุตาซิมที่ โอกาสนะครับดีกว่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์เนี่ยไปเยือนกวางจูที่เกาหลีส่วนยะโฮเนี่ยโอกาสดีเพราะพวกเขาเล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านเจอกับโปฮังสตีลเลอร์นะครับต้องย้ำนะว่าโปฮังสตีลเลอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนในอดีตนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหทีมจากอาเซียนเจอเนี่ยผมว่าร้องได้เลยนะครับแต่เกมนี้ก็เร้าใจนะแม้ว่าโปฮังจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนก็ตามแต่สุดท้ายด้วยความยอดเยี่ยมของยาโฮดารุตาซิมนะครับ ก็ไล่ยิงถล่มยับเลยนะครับจบเก้าสิบนาทีเนี่ยสกอร์ไปหยุดอยู่ที่ห้าประตูต่อสองนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกแหละนะครับอันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงประเด็นในย่านอาเซียนเนี่ยโหถือว่า คือฮาผสมกับเสียงแตกนะครับหลายฝ่ายก็มองว่าโหความสำเร็จครั้งนี้มันคือความภาคภูมิใจเพราะมีทั้งบุรีรัมย์จากไทยแล้วก็ยะโฮดารุตาซิมจากมาเลเซียเนี่ยสร้างชื่อเสียงเป็นหน้าเป็นตาให้กับสโมสรในย่านอาเซียนนะครับไม่ได้อายใครอะไรทำนองเนี้ยแต่มันก็จะมีประเด็นนะครับอีกแง่มุมหนึ่งที่ถูกพูดถึงในอีกด้านว่าสองสโมสรเนี้ยนะครับต่างก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลในการไปดึงผู้เล่นที่เป็นต่างชาติเข้ามาเสริมให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเสียงมันค่อนข้างแตกแหละผมเองก็อยากจะรู้มุมมองของทางฝั่ง อี เอส พี เอ็น เขาว่าเขาจะว่าอย่างไรซึ่งนะครับทาง อี เอส พี เอ็น ก็บอกว่าการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ของทั้งสองทีมจาก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย แม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ แต่ต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องพิจารณานะว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยโอ้โห สโมสรจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีนเนี่ย มักจะถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจใน เอเชียฝั่งตะวันออกมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไทยกับมาเลเองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของการแข่งขันสำหรับพวกเขาทั้งสามชาติมาโดยตลอดนะครับแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าด้วยความที่ณปัจจุบันเนี่ยสโมสรฟุตบอลจากออสเตรเลียนะครับดูจะ ลดบทบาทตัวเองไปเยอะโดยเฉพาะตัวแทนอย่างเซ็นทรัลโค้ดมารีเนอร์เนี่ยนะครับเป็นทีมเดียวเลยนะผมเหลือเชื่อมากเลยนะ ที่ลงแข่งขันในฟุตบอล เอ ซี แอล Elite ครั้งเนี้ยและไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวและก็จบลงโดยเพียงแค่แต้มเดียวจากแปดเกมที่ลงสนามเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการบอกอย่างชัดเจนว่าแม้ว่าไทยกับมาเลเนี่ยจะส่งสโมสรตัวแทนได้ทีมละทีมสโมสรและทีมจากแต่ละประเทศเนี่ยแต่ก็สามารถบดและเบียดนะครับสู้กับทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมไปถึงจีนได้อย่างยอดเยี่ยมสังเกตได้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นภาพชัดว่าวันนี้เกาหลีใต้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมมีเพียงกวางจูเท่านั้นที่ตีตั๋วเข้ารอบได้นอกนั้นทั้งโปฮังสตีลเลอร์หรือแม้กระทั่งอุซันฮุนไดเนี่ยก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเชกเช่นเดียวกับสโมสรจากจีนวันนี้ก็ไม่ได้การันตีเหมือนกันเพราะว่าไทยกับมาเลก็มาเบียดแย่งชิงพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งถือว่านะครับทีมจากจีนเองเนี่ย ก็ต้องช่วยตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่กับสถานการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ESPN ก็เลยบอกว่านี่แหละมันเป็นความมุ่งมั่นของทั้ง ยะโฮและก็บุรีรัมย์ที่อยากจะสร้างความก้าวหน้านะครับให้ทั้งเอเชียได้รู้ได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรจากย่านอาเซียนมีดีความตั้งใจและความมุ่งมั่นของพวกเขาเนี่ยมันนำพามาซึ่งความภาคภูมิใจเป็นหน้าเป็นตาและสื่อต่างประเทศรายนี้สรุปได้ดีมากว่าการที่นะครับสโมสรจากไทยเราชูธงในการแข่งขันสโมสรเอเชียครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เป็นหน้าเป็นตาอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันยังส่งผลต่อภาพรวมในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดสรรสิทธิ์ต่างๆให้กับสโมสรในย่านอาเซียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับทั้งบุรีรัมย์และก็ยะโฮที่เป็นสองชาติจากย่านอาเซียนเนี่ยได้นะครับทำให้รู้ให้ทราบว่า ในเอเชียตอนนี้อย่าประมาททีมจากอาเซียนเป็นอันขาดเพราะว่าวันนี้ไทยเราได้แสดงให้เห็นความก้าวหน้าแล้วนั่นเองครับนี่คือบทความที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียวละเอียดยิบทุกรายละเอียดนะครับก็สามารถไปติดตามผ่านหน้าเว็บไซต์ของ ESPN ได้นะครับเขาก็จะมี บทความจากกาเบรียลตันเนี่ยที่มาสรุปภาพให้เห็นอย่างชัดเจนสำหรับมุมผมมันคือความก้าวหน้าจริงๆนะครับไม่ว่าจะแข่งในกรณีใดก็ตามในนามทีมชาติไทยหรือตัวแทนจากประเทศไทยในยามที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนำพาความสำเร็จนะครับนำค่าสัมประสิทธิ์มาให้เนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องราวที่บวกมากๆแล้วนะครับก็มาติดตามแล้วกันว่าในรอบน็อกเอาท์เนี่ยสรุปแล้วบุรีรัมย์จะเจอกับทีมใดพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้นะครับหลังผ่านช่วงหัวค่ำไปก็จะรู้ชัดแล้วล่ะนะครับแต่ไม่ว่าจะเจอทีมใดเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนบอลไทยเองก็จะยืนเคียงคู่ให้กำลังใจนะครับตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยเดินหน้าสู้ศึกในระดับเอเชียต่อไปนั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมมาต่อเนื่องกับอีกหนึ่งตัวแทนสโมสรจากไทยครับที่จะลงทำศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู กันดีกว่านี่ก็คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วนัดแรกก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยผมกำลังพูดถึงสโมสร True Bangkok United ครับที่ล่าสุดเนี่ย ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวนัดที่สองกับซิดนีย์ F C ตัวแทนจากออสเตรเลียครับผมเนี่ยชอบบทสัมภาษณ์ของโค้ชแบนครับอ่านทีไรแล้วรู้สึกฮึกเหิมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟัง โค้ชแบนทศวรรณฝีปานครับแกบอกว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยเราได้ผลการแข่งขันที่ดีจากการไปเยือนเราได้ความมั่นใจกลับมาในบ้านเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญเรามีการเตรียมความพร้อมและได้เห็นความบกพร่องจากนัดที่แล้วได้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนของคู่ต่อสู้และของเราเอามาปรับแก้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแก้ไขจุดด้อยจากเกมที่แล้วและสร้างจุดแข็งให้มากขึ้นเรื่องของผู้เล่นไม่มีอาการบาดเจ็บเลยทุกคนฟูลทีมและนักเตะอย่างบาเซลจาดี้ที่หายจากการบาดเจ็บด้วยรวมไปถึงวีระเทพป้อมพันธ์ที่พ้นจากโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกที่อาจจะเปลี่ยนเกมได้ส่วนนักเตะคนอื่นก็มีสภาพเต็มร้อยพร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้และพร้อมจะเอาชนะเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับ โดย ต้องบอกนะครับว่าเกมที่ Bangkok United จะลงสนามเจอกับซิดนีย์เนี่ย จะแข่งขันในวันพุธนี้นะ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมครับ บี จี Sport ทำการถ่ายทอดสดนะวิเคราะห์กันแบบนี้สำหรับผมผมว่า True Bangkok ได้เปรียบตรงเกมในบ้านนี่แหละนะครับถ้าทำได้ก็จะเป็นการ สร้างความสุขให้กับแฟนบอลไทยและก็เป็นการรักษาค่าสัมประสิทธิ์นะครับอย่างน้อยเนี่ยสามทีมตรงเนี้ยนะครับโอกาสยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ท่าเรือยากสุดนะครับก็ลุ้นทูแบงคอกก่อนนะครับสร้างชื่อเสียงมาให้ได้อย่างต่อเนื่องบุรีรัมย์ไปแล้วทูแบงคอกขอเข้ารอบต่อไปได้ไหมเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม จากเรื่องราวเป็นหน้าเป็นตานะครับของสโมสรไทยในเวทีระดับเอเชียครับ มาอัปเดตนะครับ กลับสู่ทีมชาติไทยของเรากันหน่อยมีความเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยครับ และกลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองแบบสุดๆมาพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้แฟนบอลไทยหลายคนอุ่นใจละนะครับหลังจากทีมชาติไทยชุดใหญ่จบภารกิจในการแข่งขันอาเซียนคัพเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นตัวของอาจารย์อิชิแกออกไปดูฟอร์มนักเตะเนาะแล้วก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่คึกโครมสักเท่าไหร่แต่ล่าสุดอาจารย์อิชิกลับมาแล้วครับมีการประชุมแผนเตรียมทีมก่อนลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกด้วยนะครับโดยกุนซือชาวญี่ปุ่นพร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชได้ทำการประชุมเพื่อเตรียมทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสำหรับแผนเตรียมทีมก่อนเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ทั้งการลงทะเบียนนักเตะกับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี และแผนการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนประเดิมเปิดบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมโดยเบื้องต้นนะครับได้มีการสรุปรายชื่อนักเตะทั้งหมดสำหรับลงทะเบียนซึ่งจะเกิดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยยังสามารถลงทะเบียนเพิ่มได้อีกตั้งแต่เกมนัดที่สองเป็นต้นไปก่อนการแข่งขันเจ็ดวัน ส่วนรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมและเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมต่อไปนะครับโหน่าตื่นเต้นสุดๆเลยเนาะ สำหรับทีมชาติไทยเนี่ยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเตรียมทีมหนึ่งนัดนะครับด้วยการเจอกับอัฟกานิสถานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ก่อนแล้วก็จะต่อด้วยการเปิดบ้านพบกับศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับมาติดตามและเป็นกำลังใจกันนะชุดใหญ่กลับมา มีอัปเดตและเดี๋ยวมาดูรายชื่อกันก็ผมคิดว่านะ ก็จะเป็นส่วนผสมนะครับ กับทีมชาติไทยชุดคิงคัพ และก็อาเซียนคัพที่ผ่านมาเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาเล่าและมาขยายให้ฟังกันต่อนะทีมชาติไทยมาทีไรผมตื่นเต้นทุกทีนะครับขยับมาดูทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีกันหน่อยนะครับแม้ว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จก็ตามแต่น้องๆนะครับยังเหลือภารกิจอีกหนึ่งเกมในมือก็คือเกมนัดส่งท้ายกลุ่ม ดี นะครับที่จะพบกับซีเรีย ยู ยี่สิบ ซีเรียยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับดังนั้นเขาจริงจังแบบสุดๆรายงานบอกว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเน้นการฟื้นฟูร่างกายรวมถึงการแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่พบกับเกาหลีใต้นะครับซึ่งนักเตะอย่างพงศกรสังฆโสภากองกลางจากสโมสรราชบุรีบอกว่าเกมกับเกาหลีใต้เนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ดีและสร้างความแตกต่างในเรื่องของร่างกายความฟิตและสปีดบอลที่เขารักษามาตรฐานได้ตลอดทั้งเกม ส่วนตัวก็พอใจกับฟอร์มตัวเองในระดับหนึ่งแต่มีหลายจังหวะที่ยังต้องปรับ เพราะนี่คือเกมระดับเอเชียเราเจอกับทีมชั้นนำมีหลายจังหวะที่ยังต้องปรับตัวโดยเฉพาะ อีกเกมที่เหลือนะครับก็อยากได้สามแต้มกับประเทศไทยพอมาถึงระดับเอเชียแล้วก็อยากมีอะไรกับประเทศไทยอยากเชิญแฟนบอลมาเป็นกำลังใจนะครับและให้กำลังใจโดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีนะครับจะเจอกับซีเรียในนัดส่งท้ายกลุ่ม ดี เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์แข่งเร็วหน่อยนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาอันนี้ก็ห้ามพลาดนะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีละกันนะครับคุณผู้ชมนะโอ้เมื่อกี้ผมข้ามไปหนึ่งชุดพูดถึง ยู ยี่สิบ ลืมอัปเดตอีกหนึ่งชุดนะครับนั่นคือ ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีโอ้โหแทบจะไม่ได้ข่าวเลยนะนับตั้งแต่จบศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ผ่านมาคราวนี้ครับ ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนอย่างทาคายุกินิชิกายะเองครับ ได้มีการนะครับเตรียมตัวพร้อมแล้วหลังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับตอบรับการส่งหนังสือเชิญไทย ยู ยี่สิบสาม ครับไปร่วมรายการฟุตบอลโดฮาคัพที่กาตาร์ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม นะครับโดยทัวร์นาเมนต์เนี้ย มีความสำคัญในแง่ของการเตรียมทีมเพราะว่าตัวของทาคายุกินิชิกายะแกเนี่ย ก็ต้องมีการเตรียมทีม ยู ยี่สิบสาม ปีลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกในเดือนกันยายนพร้อมกับในช่วงปลายปีนะครับก็จะต้องนำทีมชาติไทยเนี่ยลงแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับสมาคมจึงตอบรับหนังสือไปโดฮาคัพในครั้งนี้และแน่นอนนะครับโดฮาคัพก็จะอุดมไปด้วยทีมจากทั่วโลกเป็นทีมแกร่งนะ นำทีมโดยเจ้าภาพอย่างกาตาร์โครเอเชีย ออสเตรเลีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็ยังมีอียิปต์ด้วยนะครับ โดยฝ่ายจัดการแข่งขันเขาจะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ต่อไปนั่นเองนะ โอ้โห เรียกว่าเดือนมีนาเนี่ยดูกันให้ตาแฉะกันเลยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะ เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองแบบสุดๆอะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยผมไล่ตั้งแต่ชุดใหญ่นะครับ มาชุด ยู ยี่สิบ แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะไม่พูดถึงชุด ยู สิบเจ็ด ก็คงไม่ได้ครับ เพราะว่าล่าสุดมีรายงานมาเหมือนกันนะครับ ว่ายังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเขาซ้อมเช้ากันเลยทีเดียวนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีนักเตะลงฝึกซ้อมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายนะครับ เน้นไปที่ความสัมพันธ์และความคล่องแคล่วรวมถึงการสร้างร่างกาย โดยได้รับการเปิดใจจากศิวกรพลสันนะครับ กองหน้าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด บอกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างมีคุณภาพครับ ตอนนี้เป็นช่วงทำร่างกายเอาแรง วันนี้ผมเกือบตายครับ เพราะว่าซ้อมค่อนข้างหนักนะครับ หลายๆคนต่างมีคุณภาพ ผมต้องพยายามเพิ่มคุณภาพเพื่อแข่งขันกันในทีม ผมก็ต้องปรับ เรื่องของการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษและการจบสกอร์ที่ดีกว่าเดิม เพราะ สาม ทีมที่เราต้องเจอแข็งแกร่ง เราประมาทไม่ได้เลย เราซ้อมไปเพื่อเอาชนะพวกเขาและไปบนโลกให้ได้ ตอนนี้ต้องพยายามปรับเรื่องของการสื่อสารให้ดี และพยายามเล่นนะครับ แล้วก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ช่วยให้กำลังใจกันด้วยนั่นเองนะครับ จัดให้แบบเต็มอิ่มนะครับสำหรับคลิปพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่เอฟเฟกต์ของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite มาจนถึงการอัปเดตทีมชาติไทยในแต่ละชุด เรียกว่าชั่วโมงนี้นะครับ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะ เพราะว่าตามทีมชาติไทยกันทุกชุดเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาอยู่พอสมควรโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคม มันแน่ สนุกแน่ และเดือดแน่ๆครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ